อ้าวตอนนี้กำลังลุยน้ำเข้ามาพื้นที่ประสบภัย กุฏิใจเรือเนอะวันนี้มารถได้ละ ใจเรือใจเรือ โอ้น้ำท่วมในบ้านในจองเพิ่นอยู่ คาราวาน ความช่วยเหลือจาก โอ้ น้ำยังไหลเข้านี่อยู่เนี่ย โอ้มันไหลมานี่เลยนี่ โอ้โธ่ โอ้ความลำบากพี่น้อง น้ำอิงน้ำมันอยู่ โอ้ดอ น้ำมันไหลทะลักเข้ามาในบ้านเนาะ โอ้ตั้งจำมันติดคันไดหันวะ ถนนกลายเป็นทางน้ำ กลายเป็นน้ำตาหนทางไปแล้ว ไป มา โอ้เมีย มันอยู่ติดน้ำเนี่ย มาได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เข้าบ้านบ่ไหวมันก็กลับออกไปเนาะ โยมแม่สาลี่ โยมน้องสมจิตอินทรวิจิตรกลับไปละ กลับไปละกลับไปละ โอ้ หมูหาปลาให้ใจชอบหาเนาะ เดี๋ยวนี้ให้น้าปลาตั้งเป็นน้ำเวิ้งน้ำหมดเลย เวิ้งน้ำเวิ้งน้ำ เวิ้งน้ำ วัด โอ้ น้ำไหลออกวัดโละโละเลย อาการหนักอาการหนักตรงไป เข้าตังใด บริเวณวัดเนาะ โอ้โห น้ำท่วมขังเลย น้ำขึ้นสูงเหมือนกั๋น ต๋อนแรก โอ้ ในบ้านยังมีน้ำอยู่
ศรัทธาขึ้นมาทางบนพี้เนอะ เปิ้นมีเก้าอี้หมดนะ นิมนต์ครูบาอาจ๋ารย์ขึ้นทางบนนิมนต์นะครับ ขึ้นมา ขึ้นมากั๋น จุดสุดท้าย ทำการครัวแล้ว ก็เดี๋ยวมาฟังสักคำ
ปามีเหรอ
แต่จะเพิ่มยอดก็ได้เด้อ ปิดท้ายที่นี่แล้ว
ปาดโต้
มีพระอาทิตย์จะได้ประกอบไปแล้ว ขึ้นมานะครับ ขึ้นมานิมนต์ครูบาอาจ๋ารย์นะครับ ลูกแดงที่ไหน อาจารย์แล้วก็โทษนิมนต์นะครับ แล้วพี่น้องเราขึ้นมาเพิ่มนะ เก้าอี้ไว้สบาย สบาย
ในศาลานี่น้ำเต็มขึ้นประมาณ 10 เซน ยังคงอยู่ 10 เซน
นำต่อคณะสัตยาเฮาเด้อตอนนี้ต้องลุงหวนขึ้นมา สองงอสองงอสงวน พี่น้องก็ตามขึ้นมาเลยสาวขึ้นมาเลยเด้อ สาวขึ้นมาเลย สาวขึ้นมาตำบลกว้างขวางบนโต๊ะพัดลมมนจนเย็นอกเย็นใจ นั่นก็ขึ้นมา
เนี่ยตาเนี่ยดู
อันนี้เปิ้ลเนี่ยมันกำฮาวแล้วเนี่ย เอา แล้วก็ถ้า จะใครจะเพิ่มยอดก็ได้เด้อตอนนี้สุดท้ายที่นี่ละนะ โอ้อันนี้นี่เป็นบรรยากาศแท้ๆเด้อ
ครับ
แต่เขามาหันน้ำท่วมน้ำไหลละละแท้ๆนะ
เดี๋ยวกลับไปแวะเอากระเป๋า
เขาพอนี่อาจจะม่วนใจแต่เพิ่นอยู่ที่นี่เพิ่นมาม่วนใจสักน้อยเลย
ที่อาจารย์ เดี๋ยวจะเติมให้
พอเนี่ยมันได้บรรยากาศแท้ๆกับเขาพอนะนี่สมกับเพิ่นว่าน้ำท่วมแท้ๆ นะครับ นิมนต์นะครับเด้อครูบาอาจารย์เฮานะครับ นะครับอันนี้เนี่ยเต็มใจได้นะภายที่ผ่านน้ำท่วมมาหาที่นี่ด้วย มาหาหน้าที่นี่แล้วน้ำท่วม นิมนต์ตุ๊ลุงสงวนครับมานิมนต์ตำบล อันนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรประธานสงฆ์ และก็ตุ๊ลุงดอยพระครูปฏิภาณธรรมทิน ขึ้นมานะครับเด้อทุกพี่เชื้อ ในสำนักของคณะผู้สีขาวเฮาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ท่าน เจ้าคณะ อำเภอจังหวัดราชบุรี ทางจะลูกหัวพวงขึ้นมาลูกขึ้นมาหัว พวงขึ้นมา